จากงานวันนี้เลยครับพี่อั้มครับเป็นยังไงบ้างครับกับ2 ล้านกล่องแล้ว
เออ
ใช่ค่ะ คาดว่า3 ล้านกล่องนี้คงอีกไม่ไกลนี้ค่ะ
อ๋อ โอเคก็ได้ประสบความสำเร็จมาก
ก็มาแสดงความยินดีกับน้องหน่อยปณชิตานะคะ
ค่ะ
ๆครับผม
สำหรับทุก product ของเขาเลย
อ่าฮะนะฮะ
มันดีมันอร่อยยังไงบ้างคะในส่วนของพี่อ้ำเอง
อันนี้หมายถึงโปรตีนหรือเพอร์พี
ใช่ใช่ค่ะ
โปรตีนใช่ไหมคะโปรตีนคือเป็นสิ่งที่เราเลือกเองอ่ะมันก็ต้องอร่อยสิ่งที่เราชอบค่ะก็อยากให้ทุกคนลองถ้าใครยังไม่เคยลองนะคะมันก็อร่อยแล้วมันก็ทานแล้วมันก็ไม่ได้อ้วนอย่างนั้นนะคะก็อยากให้ทุกคนลองทานค่ะ
จะมีรสชาติอื่นๆตามมาอีกไหม
กำลังจะมีค่ะอีก2รสชาติเลยล่ะ
อ๋อ
เป็นรสชาติที่พี่อ้ำชอบใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะทุกรสชาติที่เรา3คนว่าโอเคว่าเราชอบแล้วทุกคนน่าจะชอบมากๆด้วยค่ะ
ร่วมกัน
ครับพี่อ้ำ test เองทุกรส
ใช่ค่ะ
ครับผมเลือกจากอะไร
ก็ช่วยกัน3คนนั่นแหละค่ะ
ครับเลือกจากความชอบไหม
ความชอบของเราค่ะว่าใครชอบรสอะไรสมมุติว่าแบบชงใช่ไหมคะพูดง่ายๆคือถ้าแบบชงโปรตีนแบบชงเราก็จะให้ทุกคนลองว่า ถ้าชอบตรงกันกับอันเนี้ยทั้ง3คนเนี้ยก็จะเลือกรสนี้ขึ้นมา
แต่พี่อ้ำฝาก ปณิธาน
ก็
3 ล้านค่ะ
ฝากไป
ฝากนะคะฝากแบบ ฝากอ่ะเอาเป็นกลางแล้วกันฝากของปณชิตาทุกตัวเลยนะคะแต่ก็อย่าลืมว่าโปรตีนของอ้ำด้วยนะคะ
เลิศ อ่ะกลับมาจากฝรั่งเศส
ค่ะ
ทริปนี้ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ทริปนี้เป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะไปกับเพื่อนๆทุกคนค่ะ
อ่ะใช่
ได้พักผ่อนสุดๆเลยใช่ไหมครับพี่อ้ำ
จริงๆเหนื่อยมากค่ะเพราะว่าอ้ำเดินชมเมืองตลอดเลยอะค่ะ
กิจกรรมเยอะมากพี่อ้ำแบบ
อ้ำเหนื่อยมากค่ะอ้ำต้องตื่นเช้าแล้วก็ ออกไป ก็จะแต่งตัวเนอะผู้หญิงก็จะแต่งตัวแล้วก็จะออกไปข้างนอก
ค่ะ มีบางที่พี่อ้ำไม่ได้เดินนะครับพี่อ้ำขี่หลัง
ขี่ทุกคนค่ะไม่ใช่แค่ ยกเว้นผู้หญิงไม่ได้ขี่
อ๋อ
จะมีชอบคนชอบ concentrate อะไรอย่างเงี้ยไปโฟกัสกับ
เออ ช็อตนั้น
คนเงี้ย
มันดี
นิว
แล้วยังไงดีล่ะครับพี่อ้ำ
คือทริปนั้นเป็นทริปคนโสดจริงไหมคะพี่อ้ำ
จริงหรือเปล่า
มีใครโสดไหม
พี่แหวนไม่โสดนะ
พี่แบบ
อ๋อแต่เขาแซวว่าส่วนใหญ่โสด
เออ
โสดส่วนใหญ่คือคนโสดค่ะ
เออ
แล้วพี่อ้ำล่ะฮะ
โสดสิคะโสดจริงๆโสดจริงๆเลย
เออแต่หลายคนก็จับตามองกับไฮโซ
หลายคนเป็น
มี
ก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นหรือเปล่าเคยไปเที่ยวมัลดีฟส์ด้วยกันเคยไป ญี่ปุ่นด้วยกันสกีด้วยกันหลายปีที่แล้ว8-9 ปีที่แล้วก็ ไปกันบ่อยแล้วค่ะแล้วเขาก็รู้จักกับคนที่อ้ำคุยเมื่อก่อนทุกหลายๆคน
แต่กลับมารอบนี้คน concentrate เยอะไปหน่อย ถูกไหม
กับ moment
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอ้ำไม่มีใครด้วย
เออ
พี่อ้ำได้คุยกับทางไฮโซนินไหมครับหลังเป็นข่าวเพราะว่ามันเป็นไวรัลมากเลยพี่
ก็คุยกันที่นั่นนะคะ คือเราไม่ได้โทรคุยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นด้วย moment อะไรเงี้ยค่ะพี่อ้ำแบบว่า มันดูน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยค่ะ
อ้ำน่ารักกับเพื่อนทุกคน
จะเชียร์ขึ้นไหมครับพี่อ้ำ
ไม่ค่ะเป็นเพื่อนกันจริงๆนิว
อ๋อ
แม่มา
พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยอ้ำไม่ชอบคนนี้เลยอ่ะ พี่ยุ้ยคะ
ไม่ถามแทนว่าคนเชียร์เยอะแต่ว่าจริงพี่อ้ำ happy กับชีวิตโสดถูกต้องไหมพี่อ้ำ
คือตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะอ้ำปิดกล้อง2 วันแล้วก็ไปเที่ยวเลยคือตอนนี้เป็นเวลาที่ผ่านมาได้พักผ่อนจริงๆเต็มที่สักทีแต่
ค่ะ ชาร์จแบต
ใช่หลังจากนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ที่ผ่านมาคืออ้ำไม่สบายแบบเป็นเดือนแล้วเป็นหวัด
แสดงว่าตอนนี้คือให้เวลาพักผ่อน
เป็นภูมิแพ้หนักมากเกือบทุกวัน
ให้เวลาตัวเองกับการพักผ่อน
กับการดูซีรีส์จีน
กับการโอ้
แสดงว่าตอนนี้ติด
100 กว่าตอนเหรอพี่อ้ำ
โอ้ย ดูจนปวดหลังอะค่ะ
ดูยาวเลยไหมคะมาราธอนเลยไหมคะ
อ้ำชอบมากตอนนี้อ้ำลงจากกำแพงเมืองจีนไม่ได้เลย
มันดียังไงคะกำแพงเมืองจีนโอ้ย
เขาหล่อมาก
เรื่องอะไรคะ
ใครคะ
อินกับใครเป็นพิเศษ
โอ๊ย ชอบหลายไม่เอาไม่พูดหรอกชอบหลายคนเลยค่ะ
โอ้
ทำไมถึงชอบซีรีส์จีนนะครับ
คือเราก็ดู
ไปเข้าวงการ
อ้ำชอบดูกำลังภายในไอ้ชอบดูเทพเซียน
อ๋อ
คือมันเป็นสิ่งที่ชอบดูเทพเซียนแบบ
ปล่อยพลังได้เงี้ยอ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยคืออ้ำชอบอ้ำรู้สึกว่ามันแบบมันไม่เครียดดีอะค่ะ
อยู่ๆไป
ไม่ชอบดูหนังรักไม่ชอบแบบคาดหวังว่าเอ้ยทำไมเราชีวิตเราไม่เหมือนเขาไม่ชอบดูหนังดราม่าไม่ชอบเพราะรู้สึกทำไมต้องดูเศร้าๆด้วย
ก็ดูปล่อยพลังไปเลย
ดูแบบพลัง
เออ
อยู่ๆไปเข้าวงการนี้ได้ยังไงครับเนี่ยซีรีส์จีน
เข้ามานานแล้วค่ะแต่ด้วยความที่ทำงานมันก็เลยไม่ได้มีเวลาดูต่อเนื่องตอนนี้ว่างแล้วก็ดูต่อเนื่องกันไปค่ะ
เลิศ
โอ้ยอย่างนี้อยากจะเล่นแบบละครแบบกำลัง
แต่พี่อ้ำไม่
เป็นแนวนี้ไหม
ภายใน
โอ้ไม่
แค่
ขึ้น
ห่วงกัน
ขอ
สลิงอะไรอย่างเงี้ย
อ้ำแค่ขอชื่นชมอะไร
แต่พี่อ้ำไม่ท้อใจใช่ไหมครับแบบเรื่องหนึ่งก็100
ขอเป็นผู้ชม
ตอนอะไรเงี้ย
เออ
60 ตอน
ค่ะ
ตอนหลังๆเขาก็เหลือ30-40 ตอนแล้วค่ะไม่มาก
มีรีวิวสำหรับมือใหม่ไหมคะที่จะเข้าวงการนี้
อ้ำก็จะแนะนำเพื่อนนะคะแต่คนอื่นเราก็ไม่รู้รสนิยมนะว่าจะเหมือนกันไหมอะไรเงี้ย
เออ เออ
ค่ะ
เห็นว่าโทรมาหวีดกับเพื่อนสนิทตลอดเวลาว่าคนนี้หล่อมาก
ค่ะใช่ค่ะ นอนก็เพ้อตื่นก็เพ้อ
เออ
ทำอะไรก็
แสดงว่าติดจริงอันนี้
ติดจริง
เพ้อ
เลย
แสดงว่าตอนนี้คือทั้งใจให้กับผู้ชายเชื้อสายจีนเท่านั้น
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ดันไปจีนอยู่ค่ะแล้วลงไม่ได้เลยค่ะ
เชื่อค่ะ
นะคะขอบคุณ
เดี๋ยวขออีกเรื่องหนึ่งนะคะพอดีว่ามันมีกระแสข่าวอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะกับพี่อาทิตย์ริวอะไรอย่างเงี้ยที่แบบพูดถึงเรานิดนึงอันเนี้ยแต่กระแส
อ๋อค่ะ
หลายคนก็แฟนคลับก็แบบว่าไม่ค่อยโอ
ค่ะทราบแล้ว
ออกมาปกป้องพี่อ้ำ
เคอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้ำ
คือค่ะ
ส่วนตัวรู้จักกันไหมคะ
พี่อ้ำทราบข่าว
รู้จักเขาเป็นเพื่อนกับนัท
ค่ะ
ทราบข่าวแล้วค่ะนัทก็ส่งข้อความมาว่าริวฝากขอโทษมาอะไรเงี้ยค่ะจริงๆเราไม่ได้สนิทกันมากแต่ก็คือเรียนที่เดียวกัน
อ๋ออ๋อ
คิดว่ารุ่นเดียวกันเพราะเคยเจอกันด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็มีการอาจจะมีการพูดคุยกันบ้างแต่อาจจะไม่บ่อยเพราะมันผ่านไป 20 กว่าปีแล้วอะซึ่งมันก็นานมากๆแล้ว
หลายปี เราไม่ได้ติดใจอะไร
ไม่ติดใจเลยค่ะ
ทางพี่นัทได้พูดคุยยังไงบ้างไหมครับเพราะว่าเห็นบอกเป็นเพื่อนพี่นัทใช่ไหม
ใช่พี่นัทก็ส่งข้อความมาอะไรเงี้ยว่าริวฝากขอโทษนะอีกวันก็บอกว่าเขาลง Facebook นะว่าฝากขอโทษเนี่ย
แบบแค่นั้นก็จบ
แฟนคลับก็ออกมีแฟนคลับออกมาปกป้องเราเยอะมากพี่
โอ้
แฟนคลับยังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยพี่ อยากจะอธิบายอะไรไหม
ก็ เราอ้ำว่าเราควรให้กำลังใจเขาเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ อ้ำก็ไม่อ้ำจะพูดเรื่องคนอื่นไปได้ไงอะ
ก็คือพี่อ้ำไม่โกรธแหละ
แต่ไม่โกรธไม่
อ้ำไม่ได้โกรธ
ไม่
โกรธ
เลย
ติดใจเนาะ
อ้ำไม่ได้ติดใจเลยคือเราอะเพื่อนของเพื่อนอ้ำเนี่ยก็รู้จักเขาอยู่แล้วคือกลุ่มมันก็มันเห็นกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะไม่ได้สนิทกันมากแต่เราก็เจอกันที่มหาลัยค่ะแต่มันเรื่องผ่าน20 กว่าปีแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเราเคยเรียนวิชาอะไรกันบ้างสาขาอะไร คือถามเรื่องนี้อ้ำจำไม่ได้เลยจริงๆแต่อ้ำไม่ได้โกรธค่ะ โอเค
โอเคขอบคุณค่ะพี่อ้ำ
ขอบคุณค่ะ อะไรอีกอะ
ไม่ใช่จะบอกว่าพรุ่งนี้วันเกิดพี่ออนเอา record สิพรุ่งนี้วันเกิดพี่ออนเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับพี่
อวยพรนางหน่อย
จะ
อ้ำ
โกรธยัง
ร้องไห้แล้ว
จะบอกว่ากล้องเนี่ยใกล้มากเลยเลือกมุมนะ
จะร้องไห้แล้ว
มันสวยมัน
นะ
สวยมาก
สวย วันนี้พี่อ้ำสวย
บอกว่าพี่อ้ำอวยพรพี่ออนหน่อยได้ไหมครับ
ร้องไห้แล้ว
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะเลือกมุมกล้องให้อ้ำด้วยนะขอให้อ้ำสวยๆด้วยนะ
ร้องไห้แล้วเลย
สวยมากค่ะ
ดาราน้องใหม่ฝากดาราน้องใหม่ด้วยที
birthday ก่อนพี่อ้ำ
Happy birthday
Happy birthday นะคะ
Happy birthday อ่ะพี่อ้ำขอ insert นิดนึงค่ะ insert